แฟนหนุ่มร่ำไห้ดูร่างแตงโมนิดาหลังเจ้าหน้าที่พบลอยกลางแม่น้ำ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 มูลนิธิร่วมกตัญญูได้ลงเรือออกสำรวจค้นหาซึ่งได้พบแตงโมนิดาลอยอยู่กลางแม่น้ำห่างจากโป๊ะเรือของท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตรใกล้สะพานพระราม 7 เขตจังหวัดนนทบุรีที่สำคัญยังเป็นจุดที่คุณแม่ของแตงโมได้นำดอกไม้มาโปรยเพื่อขอให้เจอแตงโมจากนั้นไม่นานไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พบความผิดปกติกลางแม่น้ำจึงนั่งเรือไปดูและเจอดาราสาวสภาพสวมเสื้อสีเดียวกันกับที่ปรากฏบนภาพถ่ายวันสุดท้ายก่อนเกิดเหตุโดยทางเจ้าหน้าที่ได้นำร่างขึ้นบนฝั่งเรียบร้อยและเตรียมนำไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีขณะที่เบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการของสาวแตงโมที่มาช่วยตามหาแฟนสาวตั้งแต่วันที่เกิดเหตุหลังจากทราบข่าวว่าพบแตงโมก็ได้รีบมาดูพร้อมร่ำไห้ก่อนจะช่วยเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายแฟนสาวเพื่อนำส่งโรงพยาบาลต่อไปทางด้านพี่ชายของแตงโมก็ได้เปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและสะอื้นว่าขอบคุณทุกคนดีใจตอนนี้เจอน้องแล้วตอนนั้นสังเกตและเห็นว่าเป็นน้องแตงโมแน่นอนดีใจที่ได้เจอขอบคุณทุกหน่วยงานที่หาน้องจนเจออยากบอกกับน้องว่าตอนนี้พี่มารับแล้วกลับบ้านด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ